สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ ฮ้อท ท้อป ปิค กับผมจอมเพชรประดับนะครับสภาพอากาศที่ร้อนจัดต่อเนื่องกันมาหลายสัปดาห์ติดต่อกันแล้วนั้นก็ทำให้เกิดภัยแล้งและก็ภัยร้อนขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศนะครับจนทำให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นก็ได้มีการประกาศพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉินที่เกิดจากเรื่องของภัยแล้ง ห้าสิบ จังหวัดแล้วในเวลานี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นภัยที่ต่อเนื่องกันมานะครับแล้วก็หลายคนก็มีความรู้สึกว่าปีนี้จะร้อนรุนแรงกว่าทุกปีหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งการที่มีความอากาศที่ร้อนจัดอย่างนี้ส่งผลให้แม่น้ำสายหลักๆหลายสายในหลายจังหวัดนั้นก็จะเรียกว่าน้ำก็แห้งขอดลงไปค่อนข้างมากนะครับมีปัญหาในเรื่องของการสัญจรไปมาเรื่องของการขาดน้ำอุปโภคบริโภครวมถึงเรื่องของการขาดน้ำในการทำการเกษตรด้วยเช่นกันสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทย ห้าสิบ จังหวัดในเวลานี้นั้นมีความรุนแรงแค่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้จะพูดคุยกับรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับคุณอนุสรณ์แก้วกังวานครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับถ้าจะว่าไปแล้ว
ครับยินดีครับ
ห้าสิบ จังหวัดที่มีการประกาศเตือนไปแล้วเนี่ยความรุนแรงของภัยแล้งที่เกิดขึ้นณเวลานี้รุนแรงมากน้อยแค่ไหนและแล้วครอบคลุมในหลายหลายอำเภอหลายตำบลด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ครับอย่างณสถานการณ์ในขณะนี้นะครับ เรามีจังหวัดที่มีพื้นที่บางส่วน ในอำเภอต่างๆของจังหวัดได้รับผลกระทบจากภัยแล้ง
ครับ
นะครับรวมกันแล้วประมาณห้าสิบจังหวัดในขณะนี้นะครับในจำนวนอำเภอในห้าสิบจังหวัดนั้นก็ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดอำเภอนะครับที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งตอนนี้แล้วก็
อืม ครับ ครับ หลายหมู่บ้าน
จังหวัดเหล่านั้นได้ประกาศให้เป็นพื้นที่ ประสบภัยพิบัติภัยแล้งแล้วนะครับ
อืมครับมีจังหวัดไหนไหมครับที่ทุกอำเภอเป็นภัยแล้งหมดเลย
มีครับมีประมาณสามสี่
กี่จังหวัดฮะ
จังหวัดผมขอเรียนครับว่าในขณะนี้เราได้แบ่งพื้นที่ประสบภัยแล้งออกเป็นสามระดับด้วยกัน
ครับ อืม
นะครับนั่นคือระดับรุนแรงระดับปานกลาง
ครับ
แล้วก็ระดับเล็กน้อยนะครับในระดับรุนแรงนั้นเรามีขณะนี้ถึงสามสิบสองจังหวัด นะครับสามสิบสองจังหวัดรุนแรง
อืม รุนแรงคำว่ารุนแรงหมายถึง
เราวัดความรุนแรงนั้นเราวัดในลักษณะของมีจำนวนหมู่บ้านที่มีผลกระทบจากภัยแล้งเกินกว่าร้อยละห้าสิบขึ้นไปของจังหวัดนั้น
อ๋อครับ
นะครับถ้าปานกลางก็คือร้อยละยี่สิบห้าถึงห้าสิบ
นี่ดูจากจำนวนหมู่บ้านที่ที่ถูกภัยแล้งครับ
จำนวนหมู่บ้านที่รับผลกระทบนะครับส่วนถ้าระดับเล็กน้อยก็จะ ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบห้า
อืม
จังหวัดที่มีภัยแล้งเต็มพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มีอยู่สามจังหวัด นะครับนั่นก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์มุกดาหารแล้วก็จังหวัดเลย
คือ อืมครับ
สามจังหวัดนี้เต็มพื้นที่เลย
ครับ
นอกนั้นก็จะลดหลั่นลงไปร้อยละเก้าสิบ แปดสิบบ้างนะครับ
ความความเสียหายที่เกิดขึ้นจากภัยแล้งปีนี้เนี่ยเราเรามีการประเมินไหมครับในห้าสิบจังหวัดตอนนี้ความเสียหายแค่ไหนแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นความเสียหายด้านไหนครับตอนนี้
ส่วนใหญ่ความเสียหายจริงๆเรายังไม่ถึงกับคำว่าเสียหายนะครับเป็นเป็นผลกระทบที่ได้รับความเดือดร้อน
ครับ
ที่จะกระทบมากก็คือเรื่องของการเกษตรในขณะนี้
อืม
นะครับพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบ จำนวนหลายแสนไร่อยู่ในขณะนี้ที่ประชาชนจำเป็นจะต้องเพาะปลูกอยู่แล้วก็เกิดภาวะแห้งแล้งขึ้นฝนทิ้งช่วงอยู่ในขณะนี้
อืม อืม
นะครับส่วนน้ำอุปโภคบริโภคนั้นในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะดูแลพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ครับ
เอาองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลอำเภอจังหวัดก็สามารถนำน้ำอุปโภคบริโภคไปแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนได้ยังยังไม่ยังไม่รุนแรงมากในเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภค
อืม ครับ ครับอย่างในสามจังหวัดที่ว่ารุนแรงมากที่สุดเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเริ่มแจกน้ำแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ แจกน้ำในทุกจังหวัดแจกมันอยู่แล้วนะฮะเรานำน้ำเข้าไปช่วยเหลือประชาชนหลายแสนหลายล้านลิตรอยู่ในขณะนี้
ก็คือ อ๋อครับ อืม
นะครับ
ครับครับที่ถ้าดูจากเรื่องของเอ่อปริมาณน้ำในเขื่อนก็จะเป็นผลเหมือนกันถ้าเรามองว่าภัยแล้งที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดต่างๆก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าปริมาณน้ำในเขื่อนตอนนี้ระดับน้ำอยู่ในขั้นที่จะเรียกว่าน่าเป็นห่วงไหมครับ
ครับ ครับเดิมทีเดียวในช่วงตั้งแต่เรามีมหาอุทกภัยปีที่แล้ว
ครับ
นะครับทำให้พอขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นต้นมาถ้าเห็นว่าหน่วยหน่วยงานทุกภาคส่วนเกรงว่าอาจจะมีอุทกภัยซ้ำแบบเดิมอีก
อืม ก็เลยระบายน้ำออก
เพราะฉะนั้นในนโยบายของรัฐบาลตอนแรกก็ควรที่จะพร่องน้ำให้อยู่ในระดับที่สามารถมีพื้นที่รับน้ำได้ในช่วงฤดูฝน
ครับ
นะครับตอนนั้นเราพยายามที่จะพร่องน้ำให้สิ้นเมษายนนี้ให้เหลือร้อยละสี่สิบห้าของเขื่อนใหญ่ๆอย่างเช่นสิริกิติ์หรือว่าภูมิพลแต่จากภาวะฝนทิ้งช่วงใน
ครับ อืม
สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาทำให้เราต้องปรับแผนตรงนี้ใหม่นะครับต้องต้องพร่องน้ำให้น้อยลง
อืม อืม
ภายในสิ้นเดือน พฤษภาคมนะครับเราจะต้องมีน้ำในเขื่อนอยู่ไม่ต่ำกว่าร้อยละห้าสิบ
อ๋อ
ณเวลานี้ครับทั้งเขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนภูมิพลก็มีเกินร้อยละห้าสิบอยู่ตอนนี้
ครับ ครับถ้าถ้าจะบอกว่าระดับน้ำขนาดไหนในเขื่อนถึงจะเรียกว่าเป็นสัญญาณที่จะบอกว่าเข้าสู่ภัยแล้งที่วิกฤต
นะครับ ครับในในในสภาพของเขื่อนขนาดใหญ่ก็คงจะไม่ให้ต่ำกว่าร้อยละสี่สิบครับเพราะว่าต้องใช้น้ำในเรื่องของการอุปโภคบริโภคและเรื่องของชลประทานด้วยเขาจะไม่ให้ต่ำกว่านั้นนะครับ
ก็ต่ำกว่าสี่สิบแล้ว อ่า ครับ อืมครับ ถ้าถ้าต่ำกว่านั้นก็เป็นสัญญาณถึงภัยวิกฤตเรื่องของภัยแล้ง
ครับเป็นสัญญาณจะต้องต้องหาวิธีแก้ไขอย่างอื่นครับ
อ่าครับแต่ทีนี้ประเมินอย่างไรว่าความความร้อนความแล้งเนี่ยมันจะยาวไปถึงเมื่อไหร่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเก็บน้ำไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช่ไหมฮะในระดับน้ำตอนนี้ถ้าเกิดว่าในอีกเดือนถัดไปสองเดือนถัดไปฝนตกลงมาแล้วเราจะจะเร่งระบายกันอีกหรือเปล่าแล้วจะเป็นปัญหาหรือเปล่าประเมินว่าความแล้งความร้อนนี่จะจะยาวนานแค่ไหน
ครับ ครับ ครับในขณะนี้เรามีลมฝ่ายตะวันตกเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยนะครับประกอบกับมีความร้อนค่อนข้างมากในประเทศไทยสองสิ่งนี้ครับอาจจะทำให้มีฝนตกในบางพื้นที่ได้
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับตรงนี้ครับจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาครับคาดว่าในประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคม
อืม
คือเดือนนี้แหละครับ
อืม
จะเริ่มมีฝนตก
สัปดาห์หน้าเป็นไปได้ว่าฝนอาจจะลงมาแล้วนะฮะครับ
ฮะฮะเป็นไปได้จะมีเริ่มจะมีฝนตกในหลายๆพื้นที่ของประเทศไทยนะฮะ
ครับทีนี้พอฝนตกในสัปดาห์หน้าสมมุติว่าประเมินไว้อย่างนั้น
ครับ
แต่ว่าระดับน้ำเราคงไว้ที่ห้าสิบ
ครับ
พอฝนลงมาเนี่ยมันจะทำให้เร่งระบายน้ำออกและนำไปสู่ปัญหาน้ำท่วมอีกว่า
คงคงในในขณะนี้เท่ากับประเมินสถานการณ์เราจะยังไม่เร่งระบายออกครับเพราะว่า
ครับ
จากการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนตลอดทั้งปีนี้นะครับคาดว่าไม่มากกว่าปีที่แล้วนะครับไม่น่ามากกว่าปีที่แล้วอาจจะน้อยกว่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นไม่น่ากลัวในเรื่องของอุทกภัยนักแต่เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับภัยแล้งค่อนข้างมากครับ
อืม ครับ อ่าเพราะงั้น คล่องด้วยเหมือนกันนะครับอย่างอย่างเรื่องของการใช้น้ำตอนนี้เกษตรกรที่ต้องการปลูกนาปรังทำทำนาปรังก็เราก็ต้องเปิดน้ำให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ใช่ครับครับตรงนี้สำคัญมากครับ
ต้องใช้ไปเยอะไหมครับตอนนี้
ต้องต้อง ฝากบอกท่านพี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับการเพาะปลูกในช่วงนี้ต้องใช้พืชที่ใช้น้ำน้อยให้มากที่สุดนะครับฟังการแนะนำของหน่วยงานด้านการเกษตรทั้งหมดนะครับว่าควรจะปลูกพืชอะไรดีในช่วงนี้เพื่อให้ประหยัดน้ำให้ได้มากที่สุดนะครับ
ครับ ครับ ครับแต่ว่าอาชีพหลักก็คือการทำนาปลูกข้าวแล้วจะให้ไปปลูกอย่างอื่นเขาก็คงอาจจะไม่ถนัดมั้งครับแล้วก็ข้าวมันก็มีการประกันราคาอะไรต่างๆกันไว้มีการ
ครับ ครับครับในในการช่วยเหลือเราก็เร่งการติดตั้งเครื่องสูบน้ำในหลายๆจุดนะครับเพื่อที่จะผันน้ำจากพื้นที่ชลประทานลงออกสู่พื้นที่นอกเขตชลประทานเพื่อช่วยเหลือประชาชนกันอยู่ตอนนี้นะครับ
ครับ อืม ครับอย่างตอนนี้การการการปล่อยน้ำออกมานี่อยู่ในระดับไหนครับเขื่อนทั้งหลาย
ตอนนี้ก็ปล่อยในระดับที่ที่ไม่ไม่มากนักค่อยๆปล่อยนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าในภาคเหนือตอนบนหลายๆพื้นที่แม่น้ำก็จะค่อนข้างแห้งขอดนะครับเพราะว่าการปล่อยน้ำจะน้อยลงนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำปางทางด้านเหนือนะครับก็จะปล่อยน้ำน้อยลงเช่นเดียวกันใต้เขื่อนภูมิพลใต้เขื่อนสิริกิติ์ก็จะปล่อยน้ำน้อยลงทำให้ท่านจะเห็นว่าแม่น้ำในพื้นภาคเหนือตอนล่างบางส่วนเดินข้ามได้
ไม่มาก ครับ ครับ อืม ครับ อืม
นะครับตรงนี้จริงๆแล้วในทุกๆปีเขาก็จะแห้งขอดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับใช่แต่ว่าประเมินว่าปีนี้จะความความแล้งในลักษณะนี้จะ จะยาวนานไปแค่ไหนครับสัปดาห์หน้าก็คงจะเริ่มหมดไหมฮะหรือว่า อาจจะ
อาจอาจจะบรรเทาเบาบางลงนะฮะ
เลยไปถึง อือฮึ
โชคดีครับทุกๆปีเราเราคาดว่าจะแล้งรุนแรงแล้วก็เราก็จะมีฝนกลับมาแล้วก็จะบรรเทาความเดือดร้อนไปได้เชื่อว่าเชื่อว่าตั้งแต่พฤษภาคมจะฝนจะหนาแน่นขึ้นเพราะจะเข้าสู่ฤดูฝนแล้ว
อืม ครับ
นะครับการทิ้งช่วงของรุ่นของของฝนอาจจะน้อยไม่ไม่มีไม่มีความทิ้งช่วงนานมากนักนะครับ
อืมเชื่อว่าประมาณสักอาจจะช้าสุดก็อาจจะปลายพฤษภา
ครับผมครับผม
ฝนก็เริ่มจะมาแล้วแต่ว่าอย่างที่ท่านประเมินไว้ก็คือว่าปริมาณฝนจะจะน่าจะน้อยกว่าปีที่แล้ว
ครับ ครับครับไม่มากกว่าปีที่แล้วไม่มากกว่าปีที่แล้วครับ
เพราะฉะนั้น อ่าไม่มากกว่าปีที่แล้วเพราะงั้นไอ้เรื่องของอุทกภัยก็น่าจะเบาใจได้แต่ว่าก็ต้องดูว่าภัยแล้งมันจะ มีตัวแปรอื่นหรือเปล่าที่ทำให้มันยืดออกไปแค่ไหนอย่างไรพูดถึงเรื่องของความร้อนเนี่ย
ครับครับ ครับ
การที่ประเทศไทยไม่รู้ว่ามีข้อมูลหรือเปล่านะฮะว่าร้อนที่สุดในเป็นการทำลายสถิติในรอบกี่ปีไหมฮะในในการร้อนปีนี้หรือว่าครั้งนี้
ครับท่านจะเห็นว่าหลายๆพื้นที่ของเราทะลุ สี่สิบ ขึ้น
อ่าครับ
นะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การอัตราการใช้กระแสไฟฟ้าท่านเห็นไหมครับว่ามีการใช้กระแสไฟฟ้าทะลุ
อืม ใช่ครับ
ทะลุยอดสูงสุดมาหลายๆวันหลายๆครั้ง
อืม
นะครับวันนี้เราในรอบในรอบ สิบถึงยี่สิบ ปีทีเดียวนะครับ
อ๋อเพราะงั้นแสดงว่ามีความร้อน
มีความร้อน
มากมากขึ้นเอ๊ะ
ครับ
ภัยภัยสมมติว่าอากาศที่มันร้อนมากแบบนี้เนี่ยภัยที่จะเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาตินะฮะที่เกิดขึ้นจากจากความร้อนที่มีมากในประเทศตอนนี้เนี่ย ที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเฝ้าติดตามจะเป็นภัยประมาณไหน
ครับในในด้านความร้อนมากๆนี้นะครับสิ่งที่เราต้องวอนให้ทุก
ครับ
หน่วยงานเฝ้าระวังโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนครับเพราะว่าความร้อนกับประกอบกับความอากาศแห้งในปัจจุบันนี้อาจจะทำให้เกิดอัคคีภัยได้
อืม อืมครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในในพื้นที่ป่าหรือแม้กระทั่งในบริเวณชุมชนท่านเห็นไหมครับมีมีเมื่อวานนี้มีไฟลามทุ่งเข้าสู่เขตชุมชนแล้วก็เกิด
ครับ ใช่
อัคคีภัยทำให้ภาคอุตสาหกรรมหลายแห่งเสียหายนะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันอย่างมากด้วยครับ
ครับ อืม เพราะ ครับเพราะงั้นพื้นที่ไหนโรงงานไหนที่อยู่ใกล้กับทุ่งอะไรต่างๆก็ต้องเตรียมรับมือกับอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ ครับ แต่จริงๆแล้วตรงนั้นไม่ใช่เป็นเพราะว่ามันร้อนแล้วลุกเป็นไฟนะครับจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าคนจุดขึ้นมานั่นเองครับแต่ประกอบกับความร้อนมากแล้วก็ความแห้งของอากาศมาก
อ่า ครับ อืม
พืชบริเวณนั้นจะแห้งและเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเพราะฉะนั้นการจุดและควบคุมได้ยาก
อืม ครับ
แล้วในเมื่อมีอากาศร้อนกับกับลมที่เกี่ยวกับลมฝ่ายตะวันตกเข้ามาทำให้มีการกระโชกลมอย่างรุนแรง
อืม ครับ อืม
นะครับทำให้มันพาเปลวเพลิงไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ครับ อย่างพายุฤดูร้อนจะจะยังคงมีอยู่ต่อเนื่องอีกไหมครับนับจากนี้
ครับ ครับมีเป็นระยะระยะนะครับในช่วงนี้ครับ
ยังมีอยู่ต่อนะฮะ งั้นพื้นที่ส่วนไหนส่วนไหนส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ไหนฮะที่เป็น
พื้นที่ภาคเหนือภาคเหนือฝั่งตะวันตกนะครับก็ทางทางแถวเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำพูนลำปางทางด้านนู้นจะมีมีพายุฤดูร้อนนะครับส่วนทาง
ภาคเหนือยังเป็นพื้นที่ ครับ
ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ครับ
ก็จะมีเป็นระยะระยะ
อืม
นะครับรวมทั้งภาคใต้ก็อาจจะมีได้ด้วยทุกพื้นที่เป็นไปได้หมดนะครับที่มีพายุฤดูร้อนเพราะว่า ลมฝั่งตะวันฝ่ายตะวันตกจะปะทะกับความร้อนที่คลุมประเทศไทยทั้งหมดเจอกันเมื่อไหร่ก็ลมกระโชกรุนแรงแล้วก็มีฝนตกหนักตรงนั้นนะครับ
อืม ครับครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาดูว่าแนวทางในการที่จะบรรเทาและแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้งในปีนี้มีการดำเนินการอย่างไรไปแล้วบ้างพักสักครู่ช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking with Jackie นะครับ
อันนี้ดื่มได้เลยนะคะ
ที่รักเหนื่อยไหมครับ วันนี้ให้กี่ดาวอ่ะ เต็มสิบนะผมให้ เก้าจุดหนึ่งห้า วันนี้ น่ากินมาก พบกันที่นี่ทุกสัปดาห์ที่ Voice ที วี กับรายการ Cooking with Jackie
Jackie.
Movie Preview อัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศ
The Tree of Life.
รวมถึงพรีวิวหนังเข้าใหม่แต่ละสัปดาห์นะคะ พบกับปุ้ยณัฐการถิ่นทิพย์และรายการ Movie Preview ทุกเย็นวันอาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทาง Voice ที วี ค่ะ
ร่วมเดินทางเปิดโลกไปกับเราในรายการ Global Village รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดมุมมองใหม่ที่แตกต่าง ครอบคลุมถึงเทคโนโลยี ศิลปะวัฒนธรรมที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน มาพบกันได้ทุกวันเสาร์เวลา เก้าโมงถึง เก้าโมงครึ่งทาง Voice ที วี และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วอยซ์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช แล้วคุณจะได้รู้ว่าโลกใบนี้ของเรากว้างใหญ่กว่าที่คุณคิด
รายการ ฮ้อท ท้อป ปิค วันนี้นะครับพูดคุยกับคุณอนุสรณ์แก้วกังวานนะครับรองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพูดถึงเรื่องของภัยร้อนและภัยแล้งที่เกิดขึ้นอยู่ในหลายพื้นที่ในประเทศไทยในเวลานี้ซึ่งมีการประกาศเตือนเป็นภัยพิบัติในเรื่องของภัยแล้งไปแล้วนะครับห้าสิบจังหวัดทั่วประเทศนะครับการช่วยเหลือตอนนี้เราได้ช่วยเหลืออะไรไปยังไงบ้างครับเรื่องของน้ำอันนี้ก็มีการแจกจ่ายไปแล้วมีมาตรการช่วยเหลือในลักษณะอื่นอีกไหมฮะ
ครับเดี๋ยวขอเรียนว่าในจำนวน ห้าสิบ จังหวัดที่มีผลกระทบอยู่ในขณะนี้นะครับเรามีหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบถึง
ครับ
สามหมื่นหกพัน กว่าหมู่บ้าน
อืม
นะครับพื้นที่การเกษตรที่ได้รับผลกระทบถึง เจ็ดแสน กว่าไร่
ครับ
นะครับตรงนี้นะครับเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งช่วยเหลือประชาชนนะครับการช่วยเหลือในขณะนี้ครับมีหน่วยงานทุกภาคส่วนทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ดีหน่วยงานราชการในพื้นที่ต่างๆก็ดีได้ระดมทั้งรถบรรทุกน้ำนะครับเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนในเรื่องของการอุปโภคบริโภครวมทั้งแจกจ่ายในพื้นที่การเกษตรบางส่วนด้วยที่ที่วิกฤตจริงๆก็จะเอานำน้ำไปช่วยการเกษตรด้วย
อืม ครับ ครับ อือฮึ
ขณะนี้ครับเราสนับสนุนเครื่องสูบน้ำ พันกว่าเครื่องนะครับที่ลงไปในพื้นที่ต่างๆทุกหน่วยงานร่วมกัน
พันกว่าเครื่องจะพอไหมครับในสาม
อันนี้คือของของหน่วยงานฮะของหน่วยงานนะครับของของประชาชนนั้นก็จะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอันนี้เราก็ไม่ได้ไม่ได้เก็บสถิติไว้
อ๋อ ครับ อ่าครับ แต่ว่าสูบน้ำในเมื่อน้ำไม่มีไม่มีที่จะให้สูบ
ครับก็ก็ต้องใช้จากระบบชลประทาน
อ๋อ
ออกนอกระบบชลประทานช่วยกันอยู่ในขณะนี้ครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็มีการสร้างทำนบฝายเพื่อชะลอน้ำไว้ สามพัน กว่าแห่งนะครับในหลายๆพื้นที่ขุดลอกแหล่งน้ำ ห้าร้อยแปดสิบห้า แห่งนะครับ
อือฮึ
การแจกจ่ายน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตรขณะนี้เราใช้รถยนต์บรรทุกน้ำร่วมพันคันจากทุกภาคส่วนนะครับกระจายกันออกไปช่วยเหลือประชาชน
ครับ
คันหนึ่งก็หลายๆเที่ยวรวมแล้วก็ประมาณขณะนี้ร่วม เจ็ดพัน เที่ยวแล้วนะครับที่ออกไปแจกจ่ายกัน
อืมครับ ครับ
คิดเป็นปริมาณน้ำ ห้าสิบ ล้านลิตรได้ที่ใช้ในขณะนี้
อืมฮึ
ถ้าคิดเป็นงบประมาณที่ใช้ลงไปขณะนี้เราใช้งบประมาณลงไปถึง สองร้อยส สาม สามสิบเอ็ด กว่าล้านบาทแล้วนะครับในการเข้าไปช่วยเหลือประชาชนนะครับ
อืม ครับครับอันนี้คือในกรณีที่ว่าจังหวัดต่างๆยังยังในในคณะกรรมการกำหนดนโยบายเรื่องน้ำและเรื่องของอุทกอุทกภัยแห่งชาติที่นายกเป็นประธานและมีการประชุมกันในวันนี้เนี่ยได้มีการพูดถึงการแก้ปัญหาภัยแล้งด้วยไหมครับหรือว่าพูดถึงเรื่องของการป้องกันน้ำท่วมอย่างเดียว
ครับ ครับ พูดถึงครับพูดถึงซึ่งจริงๆแล้วนโยบายเน้นตอนนี้ก็คือเตรียมพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยนะครับแต่ในขณะเดียวกันบริหารจัดการน้ำก็จะไม่ลืมเรื่องของภัยแล้งด้วยซึ่งขณะนี้ก็มีความรุนแรงอยู่หลายพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มาตรการส่วนสำคัญเลยก็คือการพร่องน้ำของอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งหมดในประเทศนะครับต้องประสานสัมพันธ์กันทั้งหมดนะครับเขื่อนที่จะต้องผลิตกระแสไฟฟ้าก็ต้องพร่องน้ำให้มีน้ำเหลือพอที่จะใช้ในฤดูแล้งด้วยนะครับส่วนส่วนอ่างเก็บน้ำที่ไม่ได้ผลิตกระแสไฟฟ้าก็ต้อง
ครับ อืม อืม ครับ อืม ครับ
ดูลักษณะของการพร่องออกมาเพื่อให้สามารถใช้น้ำ
อืม
ในให้ได้อย่างเพียงพอในช่วงฝนทิ้งช่วงขณะนี้
ครับอย่างในงบประมาณ สามแสน กว่าล้านที่ที่มีการพิจารณาในเรื่องของการ
สามร้อยกว่าล้านฮะสามร้อยกว่าล้าน
อ่าสามร้อยกว่าล้านใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าในงบประมาณการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ
อ๋อถ้าถ้าบริการทั้งหมด สามแสน กว่าล้าน
อ๋อแต่ว่าสามร้อยกว่าล้านนี่คือใช้ในเรื่องของการภัยแล้ง
ครับ ที่ใช้ไปแล้วในเรื่องของภัยแล้งครับ
อ๋อครับพอพอมีลักษณะภัยแล้งแบบนี้เนี่ยแผนใหญ่ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำก็ยังจะต้องปรับ เหมือนกันนะฮะ
ครับในสามแสน ล้านนั้นถ้าทำเต็มโครงการทั้งหมดแล้วก็จะใช้ได้ทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้งนะครับนั่นคือช่วงที่น้ำมากก็ป้องกันน้ำได้
อ๋อ ครับ ครับ
ช่วงที่น้ำน้อยก็เก็บน้ำได้
อืม
นะครับนี่คือการบริหารจัดการน้ำเต็มระบบนั่นเองครับ
ครับ ครับอย่างตอนนี้หลายพื้นที่อาจจะมีข้อเรียกร้องว่ากรมชลประทานขอระบายน้ำจากเขื่อนลงมาหน่อยเพราะพื้นที่หลายพื้นที่ก็ไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับการเกษตรก็ก็แห้งแล้งอันนี้
ครับ
จะจะทำตามคำร้องขอของประชาชนได้ในบางพื้นที่ได้ไหมครับเวลา แบบนี้
ได้ได้แต่ก็ว่าไม่ได้ทั้งหมดตามความต้องการเพราะว่าต้องดูในภาพใหญ่ภาพรวมทั้งประเทศ
ครับ อืม
ตอนนี้กรมชลประทานก็ดีกรมทรัพยากรน้ำก็ดีนะครับกรมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ดีได้ประสานงานกันอย่างใกล้ชิดครับเพื่อให้การพร่องน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถ ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ในในช่วงปีนี้ครับ
ครับ
ครับ
มีมีการ วิจารณ์เหมือนกันว่ารัฐบาลมัวแต่มุ่งแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมแต่พอเห็นภัยแล้งเริ่มมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าหน่วยงานก็ดูจะไม่ค่อยจะจริงจังกับการช่วยเหลือและแก้ปัญหาภัยแล้งสักเท่าไหร่อันนี้จะอธิบายอย่างไรฮะ
ครับ ครับ อันนี้อันนี้ไม่จริงนะครับในการช่วยเหลือในพื้นที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดทุกจังหวัดที่มีพื้นที่ประสบภัยแล้งได้ระดมสรรพกำลังทุกภาคส่วนลงไปช่วยเหลือประชาชนแล้วนะครับไม่ว่าในเรื่องของการนำน้ำเข้าไปช่วยเหลือแต่ยังมีในด้านอื่นๆอีกหลายด้านนะครับที่จังหวัดทุกจังหวัดทุ่มเทช่วยเหลือกันขนาดนี้ครับขอเรียนว่าจังหวัดที่ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติฉุกเฉินแล้วนั้นสามารถใช้งบประมาณที่เรียกกันว่างบฉุกเฉินผู้ว่าห้าสิบล้านหรือเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินถ้าเป็นเรื่องภัยแล้งนั้น
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ผู้ว่าราชการจังหวัดจะมีห้าสิบล้านบาท ต่อภัยครั้งนี้ที่จะเข้าไปบริหารจัดการ
ครับ ครับ
นะครับในห้าสิบล้านบาทของผู้ว่านั้นก็จะสามารถใช้ในได้หลายๆด้านนะครับในด้านของการช่วยเหลือประชาชนก็จะสามารถมีงบประมาณเอาไปใช้ในการสนับสนุนเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับรถบรรทุกน้ำทั้งของทางราชการทั้งของประชาชนเครื่องสูบน้ำทั้งของราชการและประชาชนเอามาช่วยก็สามารถ
ครับ อืม ครับ
จ่ายเป็นค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเหล่านี้ได้
ครับ
นอกจากนั้นแล้วครับถ้าในด้านของของการสาธารณสุขครับก็จะมีนำไปใช้ในการเป่าล้างบ่อบาดาลนะครับแล้วก็ซ่อมแซมบ่อบาดาลทั้งหมดให้สามารถ
ครับ
ใช้งานได้อย่างเป็นปกติพูดถึงเรื่องน้ำบาดาลในขณะนี้ครับกรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลครับตั้งแต่วันศุกร์นะครับจะระดมหน่วยงานเคลื่อนที่ขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับ
อืม
ระดมเจาะเพิ่มเติมให้ไล่ตั้งแต่นครสวรรค์ลงมานะครับในพื้นที่ที่มีความแล้งรุนแรงนะครับทั้งสามสิบสองจังหวัดรุนแรงจะไล่ลงมาทั้งทั้งภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในวันศุกร์นี้จะเริ่มระดมหน่วยงานขุดเจาะบ่อบาดาลเคลื่อนที่ลงไปช่วย
ครับในพื้นที่ที่เป็นภัยพิบัติเนี่ยนะฮะ ครับ ฮะ ครับ ครับ
นะครับจากนั้นแล้วในด้านของ ปศุสัตว์นะครับก็จะมีการสนับสนุนในเรื่องของ หญ้าฟางแห้งให้กับสัตว์เลี้ยงต่างๆได้ด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเรื่องภัยแล้งนอกจากนั้นแล้วยังสามารถนำงบประมาณบางส่วนไปขุดลอกเปิดทางน้ำ
ครับ ครับ
นะครับเพื่อให้น้ำไหลเข้าสู่พื้นที่การเกษตรได้นี่คืองบประมาณที่จะเอามาใช้ในงบฉุกเฉินของท่านผู้ว่าที่จะเอามาครับ
อืมครับ อย่างในในคณะกรรมการระดับชาติคณะกรรมการกำหนดนโยบายเรื่องของน้ำและก็เรื่องของอุทกภัยแห่งชาติที่ท่านนายกเป็นประธานมีส่วนไหนในเรื่องของการแก้ปัญหาภัยแล้งระยะยาวอยู่ไหมครับแล้วก็ภัยแล้งระยะยาวในการที่จะแก้ปัญหาเนี่ยเราวางวางยุทธศาสตร์กันไว้อย่างไร
ครับ ครับก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ไงครับ
ครับ
ถ้าระบบการบริหารจัดการน้ำเต็มระบบ
อืม
ตามที่เราได้วางโครงการกันไว้ก็จะสามารถใช้ได้ทั้งสองภัยนะครับ
อ๋อครับ
น้ำไม่ไหลลงสู่ที่ พื้นที่ต่ำเร็วเกินไปนะครับสามารถอยู่ในพื้นที่ที่เก็บได้ในปริมาณที่ต้องการ
ครับ
ไม่ไหลทิ้งลงทะเลหมด
อืม
เราทราบกันดีอยู่ครับในปีที่แล้วเรามีน้ำท่วมเต็มประเทศเลยนะครับแต่ขณะนี้น้ำเหล่านั้นหายไปไหน
อืม
นี่คือระบบการบริหารจัดการน้ำเดิมๆนั้นยังไม่เต็มประสิทธิภาพดีนักถ้าเรานำโครงการรัฐบาลตรงนี้ลงทุกพื้นที่เต็มรูปแบบนะครับโครงการทุกโครงการต่อเนื่องกันทั้งหมดเราก็สามารถบริหารน้ำในช่วงหน้าน้ำช่วงที่ไม่มีน้ำให้น้ำคงอยู่ได้น้ำที่ท่วมเราสามารถเก็บไว้ในที่ใดที่หนึ่งได้ไหมเอาไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับนี่คือถ้าเรามีแก้มลิงแก้มลิงป้องกันน้ำท่วมก็ได้เก็บไว้ใช้ในฤดูแล้งก็ได้เห็นไหมครับนี่คือลักษณะที่จะใช้กันอย่างเต็มระบบครับ
ครับ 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 อืม ครับครับอย่างเรื่องของการหาพื้นที่ในการเก็บน้ำแก้มลิงก็เป็นเป็นโครงการหนึ่งที่จะต้องอยู่ในแผนเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องของการสร้างเขื่อนก็เป็นประเด็นที่ที่ถกเถียงกันอยู่แล้วก็มีการคัดค้านกันออกมาเหมือนกันเรื่องของการสร้างเขื่อนคิดว่าในในในส่วนของการทำงานเพื่อป้องกันภัยต่างๆที่เป็นภัยแล้งหรือว่าจะเป็นภัยน้ำก็ตามเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ให้ข้อสรุปออกมาชัดเจนเหมือนกันใช่ไหมครับว่าจำเป็นต้องสร้างเขื่อนเพิ่ม
ครับในในประเด็นนี้ จริงๆแล้วก็มีความจำเป็นอย่างมาก
ครับ
นะครับ นั่นก็คือในบริเวณภาคเหนือตอนบนของเราซึ่งเป็นที่สูง เราเรามีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่น้อยเกินไป
ครับ
นะครับขอเรียกว่าน้อยเกินไปเพราะฉะนั้นน้ำธรรมชาติไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำน้ำจากภาคเหนือจึงไหลมาที่ภาคกลางเร็วเกินไป
ครับ
แล้วเมื่อเร็วไปก็ระบายออกไม่ทันก็จะท่วม นะครับพอเราพยายามระบายออกพออีกสัก สองสาม เดือนก็จะแล้งอีกแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นทำยังไงเราจึงมีอ่างเก็บน้ำ
ครับ
มีภาชนะเก็บน้ำจำนวนมากเพิ่มมากขึ้นได้อันนี้จำเป็นมาก
อืม ครับ
ก็สามารถช่วยได้ทั้งน้ำท่วมและภัยแล้งได้ด้วย
อืมแต่ว่าเรื่องของความคุ้มค่าในเชิงที่ทรัพยากรธรรมชาติต้องหายไปจากการสร้างเขื่อน
นะครับ ครับ ครับ ครับ
อันนี้อันนี้ก็ต้องเอามามาพิจารณาอย่างอย่าง
ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบด้วยครับ
รอบคอบเหมือนกันนะครับ ฮะอย่างเขื่อนเขื่อนแม่วงนี้อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการพูดกันสุดท้าย
ครับ ครับ ครับ
มีการ ตั้งกำหนดชัดเจนว่าจะต้องสร้างในส่วนของทางราชการใช่ไหมครับ
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้นครับจริงๆแล้วเขื่อนแม่วงนั้นพิจารณามาสามสิบปีแล้ว นะฮะประเทศไทยนั้นเราคิดอะไรได้เยอะมากครับแต่เรายังทำไม่ค่อยได้สำเร็จอย่างที่เราคิด
ครับ
นะครับเพราะว่าเราก็อย่างที่เห็นเขาเราจะมีกระบวนการต่างๆค่อนข้างมาก
อืม ครับ
นะครับเราก็ต้อง ชั่งน้ำหนักกันว่าผลได้ผลเสียด้านไหนมากกว่ากันก็น่าจะดำเนินการทางด้านนั้นครับ
ครับ ทีนี้กระแสการคัดค้านเรื่องการสร้างเขื่อนแม่วงก็จะน่าจะรุนแรงมากขึ้นเหมือนกันหรือว่าจะเพิ่มมากขึ้นเหมือนกันจะจะอธิบายอย่างไรหรือว่าสุดท้ายมันจะสร้างได้ไหมครับดูแล้ว
ครับ ครับ ตรงตรงนี้ในระดับระดับ ของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนั้นเราไม่ได้ดูแลในเรื่องของตรงนี้ครับไม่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 กล้าที่จะฟันธงตอบตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ อืม ครับอย่างไรก็ตามถ้าพูดถึงเรื่องภัยแล้งก็น่าจะถ้าจะประเมินแล้วก็น่าจะไม่ไม่ไม่ใช้เวลานานนะครับไม่ความต่อเนื่องของภัยแล้งก็น่าจะ
ครับ ครับ ครับ
สิ้นพฤษภาก็น่าจะน่าจะหมดนะครับ
ครับ ครับก็ต้องบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาช่วยเหลือประชาชนอีกสักประมาณไม่ถึงเดือนนะครับคิดว่าน่าจะดีขึ้น
อืม ครับ ครับส่วนว่าพอเข้าหน้าฝนปี ปีนี้
ครับ
จะมีเรื่องของน้ำท่วมหรือว่าภัยอุทกภัยอีกหรือเปล่าอันนี้อันนี้จะยืนยัน
ครับเรื่องเรื่องของน้ำท่วมกับประเทศไทยของคู่กันอยู่แล้วครับ <laughs> แต่การท่วมใหญ่ไม่น่าจะเกิดแบบนั้นอีกนะครับแต่ท่วมลักษณะปกติเนี่ยมันก็ต้องท่วมอยู่แล้ว
อ่าครับ ก็แสดงว่าเราก็คงจะต้องไม่ประมาทนะฮะจะต้องเตรียมรับมือกับเรื่องของน้ำท่วมในอีก
ครับ ครับไม่ประมาท
สองสามเดือนข้างหน้าด้วยเหมือนกันนะฮะเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณท่านมากที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับยินดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ ฮ้อท ท้อป ปิค ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านรองอธิบดีกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า